เอาละครับถ้าอย่างนั้นเชิญฝ่ายนู้นออกมาเลยน้องอ้วนเดอะก๊อปปี้โชว์มาเลยค่ะ นั่นแน่แน่อัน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 แน่ ทำไร อ้าวถ้าอย่างนั้นถึงเวลาหนักใจของคณะกรรมการแล้วครับต้องตัดสินใจแล้วครับ
จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
เรียกพี่ ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000ถ้าเรียกอากลอดมา5,000เรียกลุงละกัน ไม่ให้สักพันแน่นอน
ดิฉันให้ต้อมค่ะ
รีบ
ผมให้ต้อมครับ ถ้าแข่งความเร็วกับมันนี้มันเร็วเร็วกันมากเร็วกันมากก็เห็นเหมือนกันชนะแล้วครับ
โอเคครับ
ในที่สุดต้อมพี่ใหญ่จากทีมมาลัยที่รักก็นำทีมคว้าหีบใบสุดท้ายไปครองได้สำเร็จแต่จะเลือกหีบหมายเลขอะไรไปลุ้นกัน ต้อมได้เลือกหีบเบอร์ 4 จาก The Copy Show ไปครองแม้จะมีแค่เหรียญเดียวก็ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ทีมมาลัยที่รักนำโด่งไปอยู่แล้วแม่แบกหีบกลับทีมตัวเองอย่างสบายใจเชียวนะครับหนุ่มต้อมงั้นไม่รอช้าเปิดหีบทองคำนับเหรียญกันได้เลย
เปิดได้หมดเลยครับ หีบที่เหลือด้วยที่เขายังไม่ได้เอาไปเรายังไม่เห็นนี่ว่ามีเหรียญอยู่เท่าไหร่ เรามาสรุปเหรียญกันดีกว่านะครับเท่ากับว่ามาลัยที่รักมี
13 เหรียญค่ะ
13 เหรียญคูณ 3,000 เข้าไปได้ไป 39,000 บาท ที่ต้องขอบคุณจริงๆก็คือทั้งสองทีมนะครับอยากฝากอะไรกับ The Copy Show บ้างได้เลยนะครับ
ฝากได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลย
search เข้าไปเลยที่ Facebook ก็ได้ฮะแฟนเพจว่า The Copy Show
The Copy Show นะครับก็จะได้โชว์ดีๆไปโชว์คุ้มค่านะครับคุ้มค่าจริงๆเอาติดต่อไปแล้วกันนะครับอ้าวมาทางมาลัยที่รักบ้างอยากฝากผลงานอะไรบอกไปเลยครับ
ก็ขอบคุณก่อนหนึ่งขอบคุณทางทีมงานก่อนพี่
ครับผม
คณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยนะครับที่ให้โอกาสศิลปินลิเกได้มารายการ แล้วก็ยังย้ำเสมอว่าทีมนิรันดร์อภิวัน 19,000 ข้าวไม่ต้องเลี้ยงครับผม แล้วผมพยายามบอกน้องๆว่าอย่างลิเกเราเนี่ย ไม่ต้องยืนให้สูง ไม่ต้องยืนให้เด่นแต่ยืนให้เป็นแค่ไม่ล้มก็พอครับ
ว้าว สัปดาห์หน้าจะเป็นทีมอะไรมาแข่งกันนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับกับ Masterkey เวทีแจ้งเกิดหีบทองคำวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนุกสนานจริงๆนะครับสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าความสนุกก็ยังรอเราอยู่เช่นเดิมเพิ่มเติมคือผู้เข้าแข่งขันแซ่บมากหนุ่มๆสาวๆพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ
มันเป็นเรียกว่าหน้าญี่ปุ่นเหมือนชินจังมาร้องคาถามหานิยมนะ ไปติดบ่วงเสน่ห์เขาฮะมันก็เลยแบบสมาธิไม่ค่อยอยู่กับเพลงอะจะไปเองจะไปซ้อนเขาอย่างเดียวเลยอะ
ถ้าคุณมั่นใจว่าร้องเพลงลูกทุ่งได้ รวมตัวกับเพื่อนสุดฮามา4 คน
ตั้งใจจะมาตามหาความรักตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วค่ะหาเงินก่อน
พี่ก็มีเงินเยอะนะครับเอากับพี่ก็ได้ฮะ
รักนะ
โอ้พี่เอปากดำเลยอ่ะน่ะ
อัดคลิปแนะนำตัวและร้องเพลงส่งมาที่ facebook.com/masterkeytv3 เพื่อช่วยกันขนเงินกลับบ้าน ใน Masterkey เวทีแจ้งเกิด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เตรียมมาร่วมเปิดหีบแห่งความฮาใน Masterkey เวทีแจ้งเกิด